สวัสดีครับ นี่ก็คือ Blast Off Channel with Hi Khun นะครับ วันนี้เราอยู่ที่สวนสัตว์ทหารกันนะครับ อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ นี่ก็คือไก่ครับผมในกรงนี้จะมีไก่เยอะ แล้วก็นู่นก็คือที่ของห่านนะครับ นี่ก็คือนกยูง นี่ก็คือไก่ต๊อกส่วนตรงนู้นก็จะเป็นที่ของห่านนะครับ ดูไก่ตอกกับไก่ ว้าวไก่ตอกเยอะมากนะครับ
ไก่ต๊อก เขาเดินกันเป็นกลุ่ม
และ นั่นไงนกยูง
โอเคครับ
โอเคมามาตรงนี้ เดี๋ยวจะมาโชว์ห่านให้นะครับ ว้าวปลาไก่ตอกตามไก่ตัวนี้นะครับ
ไก่ต๊อกเดินวิ่งกันใหญ่เลยอ่ะ
ใช่นี่ไงนี่ก็คือห่าน
อืม
ว้าวเป็ด
อือหือครับ
นั่นไงเป็ด เราไม่รู้ว่าทำไมถึง เราไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็ดที่นี่ตามห่าน เพราะอีกอย่างหนึ่งนะห่านจิกเป็ดได้ ว้าวนั่นไงนก นกยูงนะครับ นี่ไงนกยูง ส่วนในกรงนี้ก็มีสัตว์เยอะเกินไปนะครับผม มีสัตว์หลายตระกูลที่เป็นสัตว์ตระกูลนกหมดเลยนะครับ ไปดูหมาจิ้งจอกกันเถอะครับผมว้าว ดูนั่นไงเพกกี้สแกรช
อะไรคือ Peggy Scratch ลูก
เพกกี้สแกรชคือไก่ที่อยู่ในการ์ตูนเรื่อง Case Creature
อ๋
เป็นหัวหน้า
อ อืม
มีหัวหน้าเป็นไก่ ส่วนก็มีแมวแซมสโนกับสุนัขจิ้งจอกคิดเคซี่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูคิดเคซี่นะครับ และลองดูว่ากรงนี้เป็นกรงอะไรครับ เข้าได้
นกอะไรอะลูก มันมีเห็นอยู่บนนั้นน่ะ รู้ไหมนกอะไรครับ รู้จัก
อาจจะเป็นนกคักคูหรือเปล่า
อ๋อเหรอ นี่คือนกฮักคูเหรอ ต้องไปหาป้ายสิ
ไม่มีป้าย
ลองดูดีๆแบบฮักคูเหรอ
ใช่
ไหนลองไปดูใกล้ๆซิว่า
นกคักคูจะ
ให้คุณรู้ไหมว่าเขาชื่อนกฮักคูจริงหรือเปล่ามองสิ
เราเดา
มอง หืม
ไม่ใช่นกคักคูแค่เป็นนกแก้วที่อยู่สูง
ว้าวแต่ว่า ขนเขาสีออกม่วงๆอ่ะลูก
ใช่น่าจะเป็นนั่นนกแก้วฟอพลัสนะครับ
อืม อืม
ไปดูกระต่ายกันเถอะตรงนี้คือกระต่าย
อืม
นั่นไงกระต่าย
โอเค มีกี่ตัวลูก
มีมีสองตัวนะครับ
คะ
และไปดูม้ากันเถอะ
ครับ
ตัวเล็กไหม
นี่ไง
อย่าเอามือเข้าไปนะ
นี่ไงม้า
อือหือ ผมทรงเขาอย่างแบดเลยลูก
พูดอะไรของมามี
<laughs>
และไปดูตรงอื่นกันดีกว่า
อืม
นี่ก็คือเต่านะครับเต่าตัวนี้จะมากินแตงกวาของเราไหมอุ้ยเต่าตัวนี้กินแตงกวาของเราไปแล้วนะครับนี่ก็คือทำบุญชนิดหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ ทำทานเนี่ยดูสิเขาแย่งกันเลย
ทำไมถึงพวกเต่าแย่งกัน
ก็หิวแล้วครับลูก
เดี๋ยว
และมีแตงกวาอยู่ในน้ำแล้วก็เต่าที่ว่าย
ใหญ่ไปไหม
น้ำอยู่กิน
เดี๋ยวเขากินเขาเองเหรอ
ตัวนี้อิ่มแน่มันมีว่าอิ่มลูก แต่ตัวนั้นน่ะ เนี่ยเขาจะ
นี่คือเต่าซูนคาต้า
ใช่ครับ ซูนคาต้าอิ่มมาก แต่ตัวที่อยู่ในน้ำน่ะเขากำลังเผยอตรงนั้นนะอ่า ให้เขางับก่อนนะลูกแล้วค่อยปล่อย อ่า เนี่ยสองตัวนั้นเขาก็อยากกินลูก
มากันเยอะเลยลูก
นั่นโชตูน
โอ้โชว์ตูด
อ่ะนี่มาสองตัวยื่นมาเฮ้ยตัวตัวใหม่สิครับ
อืมเอาตัวใหม่เลยลูก อ่า อ่า นั่นแหละ อย่าเพิ่งปล่อยนะ
อย่าแย่งกันนะ
เออ อย่าพี่ให้คุณให้อ่ะ
ฟังนะเต่า
เอาขึ้นมาสูงๆสิครับอืม
ห้ามแย่งกันนะ ไม่รู้ว่าเต่านี้เป็นเต่าพันธุ์อะไร
อุ้ยเนี่ยเขากินหมด
เออนี่ก็คือเต่าสแนปเปิลผมว่านะครับ
อืมอืม
ว้าวกินกินทั้งเยอะเลยมาเร็วมาเร็วเต่าผิวโต คุณอยากจะกินข้าวใช่ไหม เดี๋ยวผม เดี๋ยวผม เอาให้ครับ
เขาหิวโซเลยอ่ะแย่งกันไปแล้วครับ
ใช่ ทุกตัวเป็นเต่าหิวโซ
อ่างั้นตาป้อนให้ถึงนะ
ว้าว กินนะเต่าสแนปเปิล
อ่านิ่งๆสิครับ อืม
ใช่เต่ามีสาหร่ายอยู่ข้างหลังด้วยเห็นไหมลูก
นี่ก็คือเต่าสแนปเปิลนะครับ
จริงด้วย
อ๋อเต่าสแนปเปิล
เต่าสแนปเปิลจะมีสาหร่ายบนตัวของเขา
อ๋ออย่างนี้
บางทีบนตา บางทีบนกระดอง
อ๋อเหรอลูกโอ้ความรู้ใหม่ของมามีเลยนะคะ
ครับผมมามี
ขอบคุณนะครับเห็นไหมให้คุณเรียนรู้เยอะก็มาบอกมามีได้
โอ้
ต้องอ่ะ
เต่าสแนปเปิล จะไม่มีฟัน แต่ก็ดุร้ายนะ
แล้วดูยังไงเขาคือเต่าสแนปเปิลครับเราจะสังเกตตรงไหน
อืมเราเรารู้ว่า เต่าตัวไหนเป็นเต่าสแนปเปิลเพราะว่าเต่าสแนปเปิลจะมี จะจะมีสาหร่ายติดตัว
อ๋อ มีหน้าให้คุณเลยบอกนี่คือเต่าสแนปเปิล
เต่าสแนปเปิลจะมีสาหร่ายติดตัวนะครับ
อืม
เดี๋ยวเราจะช่วยชีวิตของเต่า เต่าสแนปเปิลบางตัวมองไม่เห็น
อ๋อเหรอคะ
ใช่ค่ะ
มันเป็น nature ของเขาเหรอ
ใช่
น้ำมีที่ไหน นี่ อืมเข้าหลุม
เขาหิวโซอ่ะ ฮะ
โอเคนะครับผมทุกคน ตอนนี้เราไปดูโซนอควาเรียมกันดีกว่า โซนอควาเรียมจะมีตู้เดียวผมว่านะ ว้าว มีปลาเยอะมากเลย มีปลาคราฟด้วย สามตัวนี้คือปลาคราฟ นะครับ
อืม
นี่แค่ตู้เดียวของของอควาเรียม ในตู้จะมีปลาคราฟ ปลาอะไรไม่รู้ ห้ามให้ปลา ห้ามให้อาหารปลา นี่ไงไก่ซิลกี้นะครับผม
ครับผม
ไก่ซิลกี้จะเป็นไก่ ชนิดหนึ่งที่มองไม่เห็นนะครับ
อ้าวทำไมอะคะ
เพราะว่ามีขน
อืม
นะครับ ส่วนนี้ก็คือไก่ซิลกี้เหมือนกันนะครับ
งูเห่าหรือจงกลาง
ครับผม
มองไม่เห็น
จงอาง
ครับผม เดินไปไหนก็ไม่ได้เห็น
เนี่ยงูตัวนี้น่ากลัวจริงๆครับลูกเนี่ย
น่าจะเป็นงูเห่าก็จงอางเพราะไม่รู้งูอะไร
น่าจะเป็นงูแมวเซาดีกว่านะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เอามือชี้เข้าไปใกล้มากเลย
อืม
งูแมวเซา กัด แล้วก็อันตราย
ตอนนี้หายไปแล้วออกมาหรือยังเนี่ย
ตอนนี้ ลงเอาไง
นู่นนู่นนู่น มันไปโผล่หัวตรงนู้นนู่นนู่นรั้วฝั่งนู้นนะ
อ่านั่น
เห็นไหมตรงประตูข้างหลังนั่นนะ
โอ้ยตัวนั้นน่ะพิษแน่นอนลูก เล็กๆอย่างเงี้ยแหละตัวดี
เห่าหรือเปล่า
เฮ้ย ออกไปยังอ่ะ
ไม่ออกไม่ออกแล้ว
กำลังเลื้อยมาแล้วลูก แต่เพื่อนๆคงเห็นไม่ชัดนะครับ
โอเคนะครับ
นี่สีใหญ่มาก
ตัวนี้
น่าจะเป็นงูเหลือมปะ
น้อง ไม่รู้ว่าจะเป็น พิษหรือไม่มีพิษ ตัวนี้เราไม่รู้
ไม่ไม่มีพิษแต่มันตัวใหญ่แล้วมันบีบรัดเราได้ครับ
ครับ
นี่ตัวอะไรเนี่ยอยู่บนต้นไม้ลิงหรืออะไร
โอเค
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
ล่ะดูโคอาล่ากันดีกว่า
ไม่น่าใช่
<laughs> โอเค
ตอนนี้ล่ะ เราจะเจอ ชะนีอีกแล้ว
อืม
ชะนีอีกแล้วดูนั่นชะนีตัวนั้นมองเราอยู่โอเคนะครับเรากำลังจะไปดูหมีกันนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร นะครับ
อืม งั้นเอานิ้วเข้าไปนะครับ อ่ะ โอ้เขาเป็นอะไรอะปิดหู
นี่ไง ลิงเศร้า
ลิงเศร้าเหรอลูก เออเขาเศร้าจริงด้วยอะ
โอเคล่ะ
อืม
ไปดูนี่ ลิง
อันนี้ลิงอะไร อารมณ์ลิงตัวนี้เป็นยังไง
อืมก็โอเคอยู่ไม่เศร้า
อ่า อ่า ไม่เศร้า
ไม่ตื่นเต้น
โอเค ว้าว Hello
นี่ไงหมี
อือหือ
หมีตัวนี้เป็นหมีควายนะครับ
ใช่ครับ หมีควายนะครับน้องๆ พี่คุณพามาดูหมีควาย อ่ะ อืม
อุ้ย มีขอ
อ่ะ
ขออะไร
ฮะ หมีขอหางยาวลูก ดูสิ หือ
อืม
เฮ้ยเขาคุยกัน
นี่ไงหมีขอ
อืม หมีขอมันมีว่าเขาคล้ายๆแรคคูนผสมอาหางเขายาวมากเลย
ใช่
นี่ดูดิ
ส่วนนี้ก็คือ
หมีขอเหมือนกัน
หมีขออีกตัวหนึ่ง
อืม
ส่วนนี้คืออะไรครับลูก ให้คุณหมูป่าตรงนู้นนะลูกไปดูไหม
อย่าเอามือเข้าไปนะคะ
นี่ไงหมูป่า
อื ม เนี่ยเล่นโคลนกันใหญ่เลยลูก มัดดีพาโต
นี่ไงหมูป่า
คร
นะคัรับ
บ
หมูป่าจะมีเขี้ยว
ระวังเขาสะบัดโคลนใส่นะเมื่อกี้เห็นไหม
นะครับ
อืม อืม
วัวลูกวัว
วัว
วัววัวใช่วัว วัวแคระ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
วัวไม่ใช่ โค้ด
นี่ไงกวาง
อือหือ
ครับ ตรงนู้นก็เป็นควาย
อือหือ
ตรงนู้นก็เป็นแพะ
อืม
และอีกอย่างหนึ่งนะ มีวัวออกตรงคอกแล้วก็นั่นก็คือควายนะครับ
วัวอิสระเลย
หรือเขาก็ให้ฟรีดอม
อืม อืม ยืนตรงนี้ละหรือว่าตรงนี้ไม่ร้อนลูก
นี่ไงเรา เรา ระบาย จิงโจ้อยู่นะครับ เอ่ม จิงโจ้ที่เป็น แม่สี สีเหลืองแล้วก็จิงโจ้ที่เป็นลูก เอ่ม ที่เป็นโจวี่ สี สีขาว บางทีแม่กับลูกก็สีไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ และ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผม และวันนี้ก็พอไปก่อนเกี่ยวกับเรื่องนี้ ถ้าชอบ Blast Off Channel with Hi Khun กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ บ๊ายบาย